สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็จะมา แนะนำนะครับ นี่ครับเป็น น้ำยานะครับกันคลายนะครับสำหรับน็อตสกรูนะครับ ที่เกลียวคลายง่ายนะครับ หรือว่าไม่ต้องการถอดเกลียวนะครับ ตัวนี้นะครับสั่งมานะครับในราคา30 กว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับมันจะมี2รูปแบบนะครับท่านผู้ชมก็จะมีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับแถบตรงนี้นะครับจะมีสีน้ำเงินกับสีแดง แถบสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ จะเป็นการป้องกันการคลายแบบระดับปานกลางนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใช้ประแจ ขันออกได้นะครับท่านผู้ชมตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ใช้ประแจขันนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ออกนะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับ วิธีการ เอาออกนะครับ ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ถ้าว่า ใช้ไปนานๆนะครับ แข็งตัวนะครับ ใช้ประแจขันแล้วนะครับ ไม่ออกก็ให้ใช้วิธีการเผาไฟนะครับ ตรงน็อตตรงแกนเกลียวนะครับ เผาไฟให้ร้อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ ใช้ประแจขันออกนะครับหรือว่าบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็จะออกนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นสีแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับ จะต้องใช้ประแจธรรมดาทั่วไปนะครับ ออกแรงขันนะครับ ก็จะออกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นน้ำยากันคลายนะครับ เดี๋ยวจะมาใช้กันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับตัวนี้นะครับ จะใช้กับน็อตสเตอร์นะครับของมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ มันคลายบ่อยนะครับท่านผู้ชมขี่ไปขี่ไปบางทีน็อตหลุดไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาใช้น้ำยากันคลายตัวนี้กันนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชม ก็หลังจากที่ได้หยอดแล้วนะครับ ตรงเกลียวนะครับ ก็ทำการขันให้แน่นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการทิ้งไว้นะครับ2 ชั่วโมงนะครับ อย่างน้อยนะครับ2 ชั่วโมงหรือ ถ้า24 ชั่วโมงได้ก็ดีเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เบอร์นะครับ242นะครับ ตัวนี้นะครับสีน้ำเงินนะครับ ถ้าสีแดงมันจะเป็นอีกเบอร์หนึ่งนะครับ จะมีแถบสีแดงตรงนี้นะครับ ท่านผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ตรงช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ ไปกดดูกดซื้อกันได้นะครับ น้ำยากันคลายน็อตสกรูนะครับนี่ครับประมาณนี้เลยนะครับท่านผู้ชมยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ